กองคือเอียงด้วย เอียงทำอันนี้ อย่าดอก ค่ะสวัสดีนะคะสวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะที่เข้ามารับ ชม นะคะ ต้องขอบคุณช่อง YouTube นะคะที่มีพื้นที่ให้จุ๋มนะคะขอบคุณค่ะ วันนี้จุ๋มจะเอามาแป้นเล่มลูกค้าเด้อ แป้นเล่มแล้วก็จากสี ไป เห็ด เห็ดปลาคำเต่า เอามาโชว์สักก่อน อืม นะคะ ด้ามเอ้ยด้ามเหรอวะ อัน ไม้มงคลนะลูกค้าเด้อ ลูกค้ากระหูอยู่เนาะจึงมีไม้ไอเฮ็ดฟักกับเฮ็ดไม้มงคลแบบลายสวยงาม แต่ก็ แล้วแต่ว่าจะเป็นแนวใด ยังไม่รู้ว่าจะขายยังไงเพราะตอนนี้ทำมาสี่แบบนี้ค่ะประมาณสี่แล้วก็ลูกน้อยกว่านี้ประมาณสี่ห้าเส้นแหละแต่ว่าคนนำเพื่อน <laughs> เอาไปใส่ก่อน นะคะ เนี่ย เสร็จก่อนเสร็จก่อน <coughs> ใส่ถุงมือก่อนแห้งอัน หนาวลูกค้าอยู่นี่สิบเอ็ดองศาเลยตอนเช้าค่ะ มามาเริ่มแรกกันดีกว่าฟุบ นะคะ ปั๊บ <coughs> เห็นไหมคะ ด้ามไม้มงคลนะคะ แต่ฝักจะเป็นไม้สักนะคะ นะคะลมดำ หมุดมือเสกที่เราเชือกครบนะคะที่ด้าม ให้ดูก่อนฟุบ มาดูก่อนข้างใน จะเป็นเหล็กแหนบตีร้อนขึ้นรูปนะคะชุดมันตามสูตรของช่าง คัตติ้งนะคะ ขัดขาวนะคะความยาวของใบมีดนะคะจะอยู่ที่สิบสองนิ้วนะคะสันหนาหกมิลนะคะ สันหนาหกมิลนะคะกว้างสุดจะ สองจุดสองจุดห้า นะคะ สองจุดห้า โดยรวมแล้วจะสิบเจ็ดนิ้วนะคะ หมุดโมเสกที่เราเชือกครบนะคะ พร้อมชุดนี่นะคะมีดกับฝัก นะคะเล่มที่หนึ่งนะคะ หนึ่งแปดเก้าศูนย์นะคะรวมส่งปลายทางเพิ่มหนึ่งร้อยนะคะหนึ่งแปดเก้าศูนย์รวมส่งปลายทางเพิ่มหนึ่งร้อย เล่มที่สอง <coughs> ปุ๊บ ด้ามไม้มงคลนะคะ หมุดโมเสกที่ร้อยเชือกครบนะคะ ส่วน ฝักจะเป็นฝักประดู่นะคะ นะคะเนี่ย ดูข้างในเป็นไง มาจะเต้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 ขัดขาว ความยาวของใบมีดนะคะจะอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดห้า นะคะสันหนา สันหนาห้ามิลนะลูกค้าสันหนาห้ามิลนะคะกว้าง สองจุดสาม นะคะโดยรวมและมีดเล่มนี้จะสิบหกนิ้วนะคะ เฮ็ดร่องเรือสองขีดนะคะ ไม้มงคล ฝัก จะเป็นไม้ประดู่นะคะ เล่มที่สองนะคะ ชุดนี้นะคะพร้อมฝักนะคะ หนึ่งเจ็ดเก้าศูนย์รวมส่งไปทางเพิ่มหนึ่งร้อย เล่มที่สาม กูค่า นะกูลูค่ากูค่านั่นแหละค่ะด้ามไม้มงคลนะคะหมุดโมเสกที่โรยเชือกครบนะคะ ความยาวของใบมีดนะคะจะอยู่ที่ สิบสองจุดห้า นะคะ สิบสองจุดห้า สันหนาเจ็ดมิลนะคะกว้าง กว้าง สองจุดหนึ่ง นะคะโดยรวมแล้วจะ สิบเจ็ดจุดห้า นิ้วนะคะความยาวของมีดเล่มนี้ เฉพาะมีดไม่มีฝักนะคะหนึ่งเจ็ดเก้าศูนย์รวมส่งไปทางเพิ่มหนึ่งร้อย มาเล่มที่สี่ ลัมโบ้ นะคะเหล็กแหนบนะคะขัดเงากระจกด้วยลูกค้า ด้ามไม้มงคลนะคะ หมุดโมเสกที่รอยเชือกครบ นะคะ ความยาวของใบมีดนะคะจะอยู่ที่สิบนิ้วนะคะความกว้างจะอยู่ที่ สองจุดหนึ่ง สันหนาเจ็ดมิลนะคะ โดยรวมแล้วจะสิบหกนิ้ว ไม่มีฝักนะคะ หนึ่งเก้าเก้าศูนย์นะคะหนึ่งเก้าเก้าศูนย์ไม่มีฝักนะ หนึ่งเก้าเก้าศูนย์นะคะรวมส่ง ปลายทางเพิ่มหนึ่งร้อยนะจ๊ะ เป็นหน เล่มที่ห้าวันนี้ ลัมโบ้ ทิ้งผิวไฟลายเจียนะคะ ด้ามไม้มงคลนะคะหมุดโมเสกที่เลยเชือกครบ นะคะ ความยาวของใบมีดนะคะยาวสุดจะอยู่ที่สิบเอ็ดนิ้วนะคะ สันหนาหนาสุดจะอยู่ตรงนี้หกมิล นะคะ กว้างจะ สองจุดห้า นะคะโดยรวมแล้วจะ สิบหกจุดเจ็ด โดยรวมคือเมตรนะ เล่มนี้จะโดยรวมแล้ว สิบหกจุดเจ็ด นิ้วนะคะ ไม่มีฝักนะคะหนึ่งสามเก้าศูนย์รวมส่งไปทางเพิ่มหนึ่งร้อยนะจ๊ะ โบวี โบวีนะคะทิ้งผิวไฟแล้วก็ทำเป็นลายเจียนะ หมุดโมเสกที่ร้อยเชือกครบด้ามไม้มงคลนะคะ หนาวค่ะความยาวของใบมีดเด้อลูกค้าจะอยู่ที่ สิบจุดห้า นะคะสันหนาห้ามิลนะคะ ห้ามิล สันหนาห้ามิลอันนี้เล่มที่หกว่ะ สันหนาห้ามิลกว้างสุดจะอยู่ที่ สองจุดห้า โดยรวมแล้วจะ สิบหก สิบหกจุดห้า มิลเล่มนี้ลูกค้า สิบหกจุดห้า โดยรวม โดยรวม นะคะ ไม่มีฝักหนึ่งสามเก้าศูนย์รวมส่งไปทางเพิ่มหนึ่งร้อย มันนี้เล่มที่เจ็ด ชุดไม้มงคลนะคะ โมเสกนะคะที่ฝัก นะคะหมุดนะคะ ด้ามนะคะหมุดโมเสกที่เราเชือกครบนะคะ ความยาวของใบมีดนะคะจะอยู่ที่สิบห้านิ้วนะคะ สิบห้าจุดห้า สันหนาสี่มิลนะคะ สันหนาสี่มิลกว้างจะอยู่ที่ หนึ่งจุดหก นะคะโดยรวมแล้วจะสิบนิ้วนะคะเล่มนี้ พร้อมฝักนะคะ หนึ่งหกเก้าศูนย์รวมส่งไปทางเพิ่มหนึ่งร้อยนะคะ เล่มที่แปดชุดไม้มงคลเหมือนกัน หมุดโมเสกที่เราเชือกครบนะคะ ฟักกับมีโมเสกให้เห็นไหมคะ แต่ลายนี้จะว่าสวยนะคะสีดี นะคะ ความยาวของใบมีดดูก่อน ความยาวของใบมีดนะคะจะอยู่ที่หก หกจุดสี่นิ้วนะคะ สันหนาสี่มิลนะคะ กว้าง หนึ่งจุดหก นะคะโดยรวมแล้วจะสิบเอ็ดนิ้วนะคะเล่มนี้ ชุดไม้มงคลพร้อมฝัก ชุดนี้จะพร้อมฝักนะ หนึ่งหกเก้าศูนย์นะคะรวมส่งไปทางเพิ่มหนึ่งร้อยนะคะ สินค้ามีประกันทั้งหมด สิบเจ็ด วันนะคะ กรุณาถ่ายคลิปวิดีโอก่อนเปิดสินค้าทุกครั้งนะคะลูกค้า มันจะไปเฮ็ดไอ้ประคำก่อน <laughs> จะได้ตกเป้าหรือเปล่า พยายามอยู่ นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ผิดพลาดประการใดจุ๋มต้องขออภัยไว้ในที่นี้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้JUMMi สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย